ก็สวัสดีครับ กลางวันนะครับผม วันนี้ ไปอาบน้ำมานะครับผมกลับไปจากอาบน้ำมานะครับ อาบน้ำกลับมา ก็หาหญ้ามาให้กินครับมีหญ้าเยอะแยะเลย กินให้สะใจไปเลยนะครับ ไอ้ขี้ดื้อ เจ้าอ้วน อยู่ที่บ้านตัวเองแล้วนี่ วันนี้พามาอยู่บ้านตัวเองแล้วนี่ นี่คือบ้านน้องถุงเงินของเราครับ นี่ครับเสา ครับขึ้นไปแล้วครับ นี่คือหลังคาครับ <laughs> หลังคาน้องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแม่ๆยังใช้สแลมอยู่นะครับผม นี่ครับผมยังใช้สแลม บังแดดอยู่นะครับผม แต่บังฝนไม่ได้เนาะ พอฟานก็ มีงบ ทำไปเรื่อยๆ อ่ะกินให้อิ่มเลยเจ้าอ้วน ยืนอยู่ ไปดูท้อง ท้องอ้วนไอ้อ้วน ดูกินหญ้า กินหญ้าคัมเบลอร์ โอ้กินเย็นดีแท้ บรรยากาศไม่ค่อยร้อนมาก กินแบบสบายใจเลยดูหญ้ากองเบลอเลย ดูดูดูทั้งกินทั้งโยนทิ้ง ดูทำสิ รู้คนไปหามาเหนื่อยหรือไงไม่รู้นะ โมโหเลย ขี้ดื้อนี่ กินดากสวดแล้วกินยันดากสวด กินยันดากสวดแล้วบักอ้วน เอา เบิ้งยืนกินขากล้วยห้าง ขากล้วยห้างกินอีก มันแซ่บคักมวนคัก กินอย่างเดียวเบิ้งอ้วนหมดแล้วนี่ เบิ้งหลังเบิ้ง หลังจนกลมอูดหลูด อ้วน แซ่บคัก ทั้งกินทั้งโยนเล่นทั้ง แซ่บคัก เบิ่ง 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 แดดออกแล้ว เอ้า มันมีร่มอยู่ นี่ก็แดดน้องก็จะอยู่ร่มตรงนี้พอดีนะครับผม เพราะใช้สแลมสองชั้นนะครับ ที่บังแดดนะครับผม นี่ครับผม ใช้สแลมสองชั้น ร่มดีเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ร่มของน้องของเรา สวัสดีกันแล้ว ครับแม่ FC เร็วลูก สวัสดีครับ ครับเร็ว สวัสดีครับ สวยๆ เร็ว ย่อหน่อย ย่อขาหน่อย ย่อขาเร็ว ย่อขาเร็ว ขอบคุณครับ เร็วครับ ทานไปก่อน ไอ้ขี้ดื้อ ดื้อแฮงอีหลีมันนี่ เบิ่งขา กินแบบขากล้วยหาง สายขึ้นหัว สิแซ่บเนาะ สิแซ่บคักเนาะ เดี๋ยวจะพาไปร้านค้า พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะพาไปร้านค้า เดี๋ยวจะพาไปซื้อนมกินจักมื้อหนึ่ง หญ้าเต็มอยู่ กินลงไป เอา พี่ ถอยหลัง อ้วน เจ้าอ้วน อ้วนมาก หาที่ยุบไม่มีมาลูกอ่ะ มาเลยมา มา อ่ะ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็ว ครับ สวย สวยแล้วสวย ครับผมสวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจนะครับ เราจะได้ทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับแม่ๆ ครับ สวัสดีครับ